สวัสดีวันนี้อยู่กับ Rainbow Six Extraction นะ อยู่กับภารกิจพิเศษนานๆวนมาทีก็คือภารกิจ Eclipse คือจะเป็นภารกิจที่ไฟดับนะ จะวนมานานๆครั้ง ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่น พอเล่นแล้วมันจะปลดล็อกพวกชุดพวก skin ปืน Limited นะของอีเวนต์นี้ ซึ่งผมเคยเล่นไปแล้ว แล้วมันก็วนกลับมาใหม่นะ เดี๋ยวถ้าเจอห้องแล้วจะตัดไปอีกทีหนึ่งเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา ไป เจอห้องแล้วเดี๋ยวเจอกัน
2,000 years later.
เจอห้องแล้วนะทุกคน downtown นี่นะ มันก็จะมี ตัดกำลังกับกู้คืนไฟฟ้าแล้วก็กำจัด นะ มี3 stage 2 stage แรกจะคล้ายๆกันแต่ว่าเพิ่มความยากมา1หัวกะโหลกนะ ส่วนสุดท้าย3หัวกะโหลก แล้วก็จะมีแบบวิกฤตกลายพันธุ์คือ blackout นะ ไฟดับ ก็ต้องใช้ ความสามัคคีพอประมาณ เอาตัวที่เป็นประโยชน์ไปแล้วกันนะ ตัวอะไรดีนะ เดี๋ยวต้องดูทีมก่อนนะว่าทีมเอาอะไรไป ลุกก็น่าสนใจไหม ไม่ ไลออนแล้วกัน สแกน ไลออนใน เกม Rainbow Six World เนี่ย คือโคตรโหดนะ สแกนนานมาก ไม่เหมือนไอเวอร์ชันยิงปกติ สแกนแบบวิสองวิก็หายไปละ ยังกระตด ตดยังไม่ทันหายเหม็นหายไปละ โคตรโหดเกิน balance เกม ตามนั้นนะทุกคน ไป พร้อมลุย downtown ใครไม่ down แต่ town down เฮ้ย อะไร town down downtown สิ ไป ด่านมันก็จะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าไฟดับ
The elusive neoplasm stays in the dark and absorbs electricity.
โอเค
Before you head to the generator, weaken the neoplasm with takedowns.
โอเคโอเค เรียบร้อย ลังแตก stealth แตกตั้งแต่ต้นเกม ตรงนี้มียานะ ขอเก็บก่อนเลย เอายิงไอ้พวกตุ้งติ้งก่อน น่ารำคาญมาก ไอ้ตุ้งติ้งพวกนี้ โอเค อ๋อ มีอีกอันหนึ่ง โอเค ตรงนี้มีนะ
This our chance. When it pops up again, we'll be there.
โอเค เพื่อนทำ quest ไม่ผ่านแล้วนะ quest หนึ่ง เหลือแค่ต้องปั่นไฟละ เหมือนเพื่อนไม่เคยเล่นภารกิจนี้นะ มันก็เลย fail นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้กัน ของดีของดี มันจะได้เพิ่มระเบิดให้เรานะ
Get the generator going.
เราก็ติ๊กยาให้เพื่อน กัน
But it's a fickle power grid prone to short circuit.
โอเค
Archaeans will turn up,
เราต้องไปเปิดเครื่องปั่นไฟนะ ไม่งั้นเราไป airlock ไม่ได้ เพื่อนไปเปิดเครื่องแล้ว ทีนี้เราก็ต้องรอเวลานะ 2 นาทีไฟมา ระหว่างนี้เราก็ เอาตัวเองให้รอด 2 นาที ไม่ยากนะทุกคนไม่ยากไม่ยาก มีเจเกอร์ด้วยง่ายขึ้นเยอะ ถ้าเพื่อนวางเครื่องอะนะ ก็มีแต่พวก สัตว์ประหลาดกีกี้ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค เพื่อนวางเครื่องแล้ว เล่นง่ายขึ้น เล่นง่ายขึ้น แต่เราก็จะพยายามช่วยยิงไม่ให้มัน โดนเครื่องนะ โอเค ชิวๆนะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา เหมือนจะมา โอเค อุ้ย เพื่อนโดนยิง ไม่เป็นไรนะ โอเค เหมือนตรงนู้นจะมา ยิงไปครับ โดนไหมไม่โดน อีกรอบหนึ่ง ยิงตั้งนานไม่โดนเลย ไม่ค่อยแม่นละอันนี้ โอเค มาดูฝั่งนี้บ้างเผื่อเพื่อนยิงไปละ โอเค ไอตัวนี้ฆ่าง่าย โอเค เพื่อนยิงไปละ สแกนเลย สแกนจ่าย โอเค ตัวนี้ ของผมครับ พยายามยิงขานะ เพราะเดี๋ยวมันโดนเพื่อน ถ้ายิงตัวมันจะระเบิดโดนเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเลือดลด ถ้าอยู่ไกลๆยิงตรงระเบิดไปเลย เดี๋ยวเราต้อง save ด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนตุยแล้วไม่มีคนช่วย โอเค อีก10 วิ ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ ผ่านไปได้ด้วยดี 5 วิ โอเค ไป ไปกัน มียานะ เก็บก่อนเลย
Get to the airlock.
ไปไปไปสแกน สแกน โอ้ สแกนไม่ติด เรียบร้อย ขอ โอ้โห ใครได้วะ ดูไม่ทัน โอ้เหมือนเราไปแย่งกระสุนเพื่อนนะ ไม่เป็นไร ถือว่า แบ่งๆกัน ว่าทำอะไรของมันวะเนี่ย ยิงกระปวกลง
Find the elusive neoplasm, wear it down.
โอเค รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะ เปิดเครื่องปั่นไฟกับกำจัดรัง ถ้าเพื่อนไม่ทำภารกิจล้มเหลว ก็คือเวลาวงมันมาถึงเราใช่ไหมวงข้างหน้าเนี่ย เราห้ามขยับ ถ้าเราขยับอ่ะ
Careful when approaching the elusive neoplasm.
มันจะเฟล
It has motion sensing Sonar. Stay still when it's in the vicinity.
โอเค โอเคเรียบร้อย ภารกิจ fail เซ็งมากเลย เพื่อน เพื่อนโหดเกินนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนที่หัวร้อนไม่ใช่ฉัน น่าจะเป็นเจเกอร์ที่อาจจะหัวร้อน อือหือ โหดเกิน เป็นผู้อย่างรู้นะ อะไรวะนะ มืดมาก มืดมากบอกเลย ใครมองเห็นบอกด้วยแล้วกัน มานี่มานี่ให้ทุบตุ้งติ้งก่อน เออ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ มีพี่เบิ้มด้วยนะ ข้างหลังก็เหมือนจะมี มาให้ยิงหน่อยดิ โอเค สวยมาก อันนี้อันนี้ฮะ โอเค เก็บอันนี้ก่อน ของแพง ของแพง โอเค คลิปนี้พูดโอเคไปกี่รอบก็ไม่รู้แล้วนะ แต่ก็โอเค เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไป ยิงไอ้ตุ้งติ้งอ่ะ น่ารำคาญมาก อันนี้อุปกรณ์ปะอ๋อ ถ้าเป็นอันนี้พี่ขอนะน้อง แบบพี่จะแบกให้นะนะ กระสุนอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ต้องหาเครื่องปั่นไฟ หาเครื่องปั่นไฟกัน ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ อยู่ไหนเครื่องปั่นไฟ ตรงนี้ทางที่เรามา แมปมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ ทำไมหากันไม่เจอ อยู่ไหนเครื่องปั่นไฟ ทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่ อาจจะต้องกลับไปทางเดิมนะ น่าจะพลาดไป โอเค งั้นก็ขอแล้วกันกระสุนตรงนี้ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวเราไปเช็คโซนซ้ายหน่อย แถวๆนี้เพื่อนน่าจะยังไม่ได้มาดูกัน น่าจะแถวๆนี้แหละ ใช่ไหม ข้างหลังปะ อะไรวะ โอ้ โอ เคเจอแล้ว
Although the power grid tends to short out, you need to switch on the generator.
เปิด เครื่องปั่นไฟครับ
Archaeans will get alerted, so stay sharp.
เปิดปุ๊บ ปิดอัดหน้าปั๊บ โอ้ย โอ้ย แขกที่ไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวขอลงรูก่อนแล้วกัน จะได้ปลอดภัยนะ มันมาทางเดียว แล้วก็ defense ไป นาที 40 ไม่ได้ยากเลย ยากแค่เพื่อนไม่รู้ภารกิจแค่นั้นแหละ ภารกิจเลยเฟลนะทุกคน ปืนนี้ก็ดีนะยิงแรงมาก ไม่กี่นัดเอาอยู่ damage แรงสะใจ ไม่เปล่า กดระเบิดเลย มันไม่ยอมลงมากันนะ
That's disappointing.
โอเค
Just find the circuit breakers, then switch the generator back on.
เราต้อง ไปเปิด <laughs> เครื่องปั่นไฟอีกรอบหนึ่งนะ เรียบร้อยนะ เหมือนเพื่อนไปเปิดละ เพื่อนผู้เสียสละ โอเค ไปเปิดหน่อยพี่ชาย
That's it. Now reactivate the generator.
โอเค เปิด แล้วก็ต้องกลับมารูเดิมเดี๋ยวปานี้ให้ สแกนให้ด้วยแถม อีกนาทีหนึ่ง เหลือจะเชื่อผมเหลือจะเชื่อ จริงๆมันไม่ได้ยากมากนะแต่ถ้าทีมแบบยังไม่ค่อยเข้าใจภารกิจอาจจะยาก เพราะภารกิจมันจะเฟลอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรื่องคะแนนมากมันก็ไม่เป็นไรเกมนี้เล่นแบบ ยิงเอามันเขาว่านะ เหมือนพวกสัตว์ประหลาดมันแบบกระโดดลงหลุมไม่เป็นต้องเดินอ้อมกัน โอ้ยมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เพื่อนน่าจะไปจัดการแล้วมั้ง อ๋อไม่ใช่ <laughs> เพื่อนไปโดนมันตี โอเคโอเค แล้วตุยไปละตัวใหญ่ รอบนี้น่าจะเปิดแล้วมั้งประตูคงไม่ดับอีกรอบแล้ว คืออะไรอ่ะปลาเพิ่มเหรอ มา โอเค อีก5วิ อีก5วิ เรียบร้อยเข้าประตูกัน
Power is restored.
มา
Move to the airlock.
สุดหล่อสุดหล่อไม่มา สแกนนิ้วก่อนละ กระสุนกงจักร กดระเบิดเลย เพราะเราไม่ออกไปเอาอยู่แล้ว เก็บเลย เองงั้นเลือดน้อยสุดแล้วเก็บไป เนี่ยเกมผี ไฟแบบ สแกนละ
The neoplasm has nowhere else to go because it can only thrive in the dark.
พร้อมลุย
It has to be here.
ตอนนี้ก็คือเราต้องไปตัดรังมันนะ ถึงจะผ่านรังมันจะอยู่ตรง กึ่งกลางวงแหวนที่มันเป็นไฟกระพริบออกมาเห็นป่ะเมื่อกี้ คอยดูนะ เนี่ยเสียงคล้ายๆไฟฟ้าคือรังมัน แต่เรามาเข้ามาเก็บพวกนี้กัน อุ้ย อย่าไปขยับนะตอนมันมาเมื่อกี้เผลอ
Found the neoplasm. Perform as many takedowns as necessary.
รังอยู่ตรงนู้นนะ ห้ามเดินนะพอมันเป็นแบบนี้ห้ามเดิน ให้วงมันขยับเข้าไปข้างในกัน โอเค ถ้าเราเดินตอนที่วงมันมาเฟลนะ ถ้าเฟลอ่ะ อาฮะ เหมือนเพื่อนจะไปเดินตอนมันขยับนะ
That didn't go as planned. Deal with the Archaeans until it turns up again.
ถ้าเฟลก็คือรังมันจะย้ายตำแหน่ง ไม่เป็นไร ค่อยๆนะ เราสู้ได้เราสู้ได้เราแบกได้ ไม่ต้องกลัว อีกตัวหนึ่งข้างบนโอเค รังมันย้ายละ อยู่ตรงนู้น ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ เดี๋ยวเราต้องรีบไปนะ มันตรวจพบการเคลื่อนไหว แปลว่ามีคนขยับ
Missed the mark. Wipe out the remaining Archaeans until it reappears.
มีคนขยับเท่ากับต้องกำจัด ไอ้พวกอาเคียนให้หมดนะเราจะไปดักรังใหม่เลยแล้วกันกันเพื่อนทำพลาดนะ โอเครังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องสปีดไปนะ โอเคของมันอยู่ตรงนี้ วิ่ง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 เพื่อน เพื่อนสุดเก่ง อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา โอ้โห พี่ชายทำให้มันยากทำไม เป็นไง เจเกอร์กูงงมึงเล่นเป็นปะเนี่ยโอเค อันนี้มาต้องนิ่งนะ ใครขยับวะ อย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวเจาะรังให้
That's it. Cut off its energy supply.
เหลืออีกสองรอบ เหลืออีกสองรอบ มันยากกว่าทีมอะตอนเนี้ย โอเค โอเคโอเคขอบมาอยู่ตรงนี้ เดินไป โอ้โหมาผิดทาง มาผิดทางตรงนี้มันเข้าไม่ได้ต้องเจาะรู ต้องฝากเพื่อนละ จริงต้องเจาะรูเข้าทางนี้ไม่ได้ อย่า ค่อยๆใจเย็นเพื่อน ใจเย็น เหลืออีกที นึง
Almost there. The end is near and it knows it.
เราต้องหาดักนะ เราต้องหาดัก ไม่งั้นไม่ผ่านแน่ถ้าเพื่อนเล่นไม่เป็นโอเคอยู่ตรงนู้น ไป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  no โอเค ใกล้ถึงแล้ว อย่าขยับ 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 ใกล้แล้ว ขออีกทีเดียว ขออีกทีเดียว อย่าเฮ้ย เราเป็นคนปิดฉากนะครับทุกคน สวยๆ เรียบร้อย ดูระเบิด
You did it. And the power is fully restored.
เอา
You can move to the extraction point.
Let's go ขี้แทบแตกนะ เล่นอันนี้ มันไม่ได้ยากเพราะ อาเคียนะ ยากเพราะทีม เรียบร้อยนะสำหรับ Event Eclipse ว้าวว้าวว้าว ไป
You'll react pride and joy.
Let's go
Just don't let it go to your head.
กลับบ้านกัน เดี๋ยวมาดูคะแนนนี้มันได้กี่คะแนนกัน เพื่อนกดออกไปแล้ว นี่ ตัดกำลังไม่สำเร็จทั้งสองรอบนะ เหลือจะเชื่อ โอเค เราคะแนนเยอะสุดนะ ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้ว โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ฝันดี อรุณสวัสดิ์ บ๊ายบาย จุ๊บๆ